ราะอะไรเพราะว่าเป็น hook ร้องแล้ว
เป็นฮุกรอ
ending finale ทำอย่างนี้ปะ
ว่า
ว่าเรากล้องอยู่ข้างบนตรงนี้ใครไม่สวยตายนะ
จริง ใครตาย
กู อายาเซโอจอซิสวัสดี
안녕하세요 จองซิสวัสดี
สวัสดีครับว้ายตาย2
ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมา
2 สัปดา
จริงคนลืมช่องเราไปแล้วมั้ง
ห์
แต่ว่าเราไม่ลืม
คือ ไม่ลืม ไม่ใช่อะไรน้องๆมา request จนแบบ พี่คะ เมื่อไหร่ต้องสารภาพว่าเออคิวมันไม่ได้จริงๆเนาะ
ใช
แต่ว่าเราอยากดูเพลงนี้มากนะ
่ ถูกต้อง
อืม
กับวงนางฟ้าตกสวรรค์LE SSERAFIM
ถูกต้อง
นางไม่กลัว
นางไม่กลัว fearless
นาง adjective เพลง adjective หมดเลย
ใช่ เพราะว่ารอบนี้ก็เพลงที่ comeback ก็เป็น Adjective
ใช
ถูกต้อ่งกับเพลง
วันนี้มาในส่วนของเพลง
Hot
ร้อน
ก็มัน hot อะค่ะคุณพี่
Hot
มีใครเห็นอะไรมาก่อนไหมกับ 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาที่เราไม่ได้ react
ฉันฟังท่อนฮุกไปละฉันใช้ไปใน story แล้ว
ฉัน เออฉันเห็นพี่แฟนคลับแซวมาด้วยว่าพี่อาร์มไม่รอแล้วเหรอคะ
อุ้ยแต่หนีไม่ได้จริงๆ เพราะเดี๋ยวนี้การ
หนีเพลงไม่ได้จริงๆคือท่อนฮุกคือยังไงมันก็ได้ฟังคือเท่าที่ฟังไปแค่ท่อนฮุกแล้วก็ใส่ใน story แล้วรู้สึกว่าถูกจริต
ดีไหม
ใช่เพราะอะไร
เรา
เพราะว่าเป็น hook ร้อง
เป็นฮุกร้อง
ก่อนหน้านั้นก็จะมีความแบบเน้นโชว์เน้น performance เยอะเนาะแล้วก็มีความแบบร้องรัวๆเร็วๆ
อืม
แต่รอบเนี้ยเป็นการงาน vocal
ใช่
คือเท่าที่เคยแบบว่าฟังนิดนึงอ่ะมันแอบคลายคือเลิศเลิศไหม
อืม
นี่ก็ฉันกำลังจะพูดฉันกำลังจะพูดเพราะว่า Perfect Night ของฉันมันเคยติด 5 ไง
อ่
เออ
อันนี้
า
เออ
ก็เลยไม่แน่ใจว่าถ้าแบบฟังเต็มๆทุกวันกรอกหูมันจะติด
อ่า
5 ไหมลดลด
เลิศเลิศ
ใช
เลิศเลิศเลิศ
ลด อ่ะแต่ว่า
่
honest จริงๆก็คือยังไม่เคยดู MV จริงๆนะแล้วก็ performance เนี่ยคือยังไม่เห็นท่าเต้นอะไรเลยจริง
ใช่ใช่ เพราะฉะนั้นเราไปดู Hot LE SSERAFIM กันเลยดีกว่าทนไม่ไหวแล้ว
ๆจริง
ได้แต่ก่อนที่จะไปดูนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราทะยานสู่ 50,000 sub
จ้า
โอ้หมุดหมายใหม่ของปีนี้คือ
มาแล้ว
50,000 sub
ใช่
ใกล้แล้วอีก 9,000
โอ้โห
ไปแล้วเราไปดูLE SSERAFIM กันดีกว่า 3 2 1
2 1
เอาแล้วเปิดด้วยหิมะ
เดี๋ยวค่อยลง
เดี๋ยว จะ melt
ค่อย
แล้วเลือก
ไงครับ
ร้อน
ซื้ออ่ะ
ใครอ่ะแชวอนเหรอ
แชวอนปะ เอื้อย อืม
อืม
ว้าเปิดด้วยคาซึฮะร้องคนแรกเว้ย
อ้าวฉันนึกว่าเขาทำผมสีบลอนด์
เออแบบสว่างสว่างว้ายผมยาวขึ้นนั้น
จริง
มาแล้ว
มาแล้วฉันภูมิใจอุ้ย
ที่ได้เป็นนักร้อง
ไม่ละชีแต่งตัวมาชุดเจ้าสาวอ่ะ
จริง เนี่ยอึนแชงก็ผมบลอนด์เธอ อะไรอ่ะ หัวใจ
ไว้
เล็บอะเล็บ
แล้วฮุกลองจัดเต็ม
เจลบอยมา
นางเป็นเจ้าสาวกันเหรอ
เออเป็น
บอนนี่แอนคลาย
Bonnie and Clyde
มาละ
ลองแค่นี้พอแล้วเดี๋ยวเหนื่อย
โอ้ยฉันชอบเสียงเมื่อกี้ อุ้ยดีอ่ะ
อุ้ยหัวเราะซะหนึ่ง
จะสวยขึ้นทุกวัน
อึนแช่เหรอเมื่อกี้
อึนแชร์
ใช่
พี่สาสวยมาก
เฮ้ยอันนี้ท่อนซากุระเหรอ
ซากุระ อุ้ย
แต่ MV ขาวดำเกิน
วาย
โอ้ยคาซี่
วิ footwork
เขาจะหาโปรมาก
จริง
ชอบท่อนเมื่อกี้
แปลกๆ
อะไรคะเนี่ย
มาแล้ว ลงโลกันแล้วค่ะ
มันมาติดหูมากเลยนะท่อนฮุกอะ
มันเมโลดี้มันเพราะ
วายสวย
ว้ายสวย ผมยาวแล้ว อุ๊ย
ท่าสวย
เธอ ทำยังไงนะ สวยอะ อุ๊ยมี moonwalk ด้วยเธอ
Footwork วิสวยนะซีนนี้สวยทุกคนเลยแสงเสริง
จริง
เออ
มาแล้วระบบนางทอง
แล้วเหมือนซูจีมากคาซึฮะเหมือนซูจีมากเมื่อกี้
สุดๆเมื่อกี้
โอ
ซี
้
ว้าย
นสวยอ่ะ
พูดเธอ cinematic มากเลยอ่ะชอบ
เออ
อุ๊ย
เพลง
จบ
จบดื้อมากเลย
จบดื้อจริง
LE SSERAFIM
แล้ว ending finale ทำอย่างงี้ปะ
<laughs> ว่าเราก็อยู่ว่าตรงนี้ใครไม่สวยตายนะ
จริงใครตาย
กู
จบไปแล้วกับ MV เพลง Hot LE SSERAFIM
พูดก่อนละกันนี่ว่าสีใน MV สวยทั้งฉากเปิดฉากกลางแล้วก็ฉากที่พอมันเป็นสีโทนร้อนเนาะสีสวยจัดไฟสวยแล้วก็แต่งสีสวย
สวยมาก
แต่งสีสวย
มีเทรสสี
เห็นสีเลยนึกถึงอันเนี้ยเคยใช้ Microsoft Word ตอนประถมปะ Word Art Word Art แล้วมันมี
เป็น
<laughs> ส้ม
ภาพเหรียญ
ฟอนต์
เหลืองมาเลยสีส้มเหลือง
สีส้มเหลือง รู้อายุหมดว่าเป็นอีแหลกกู
ส่วนเพลงกลิ่นคล้ายเพลงหนึ่งของมาม่าหมู
กลิ่น
นึกไม่ออกว่าเพลงอะไรถ้าเทียบกับ Perfect Night อ่ะดนตรีอ่ะจะ drop ลงมากว่านิดนึง
แต่ฉันแอบชอบอันนี้มากกว่ามันมีความชิล
มีความชิล มีความชิลกว่าแต่ว่าค่าเต้นยังแรงเหมือนเดิม
จริงงงป้ากับดนตรีที่เป็นแบบอะคูสติกกีตาร์โปร่งแต่ว่าแบบ
ไม่จัดเต็มเกิน
นี่เขาว่าออกแบบสินสวยอะชอบแต่ว่าอาจจะต้องตีความ
อืม
story นิดนึงเพราะว่าเหมือนแต่งตัวมาเป็นเจ้าสาวมั้งแต่ว่าเป็นเจ้าสาวกันคนละแบบอะ
แล้วก็อุ้
เพราะเหมือนจะเห็นเวน
ม ใช่แล้วก็อุ้มหัวใจที่ร้อนๆนะ
คืนที่ร้อนๆ ใจ
ผีเสื้อราตรีเหรอกลายเป็นไทย
แต่ว่าจับ message ไม่ทันเหมือนกัน
อืม
ก็เลยเหมือนแบบดูซะว่าเป็นเหมือนเป็นคอนเซปต์วิดีโอหรืออะไรก็ตามที่แบบสวยๆไปลอยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
member สวยมาก
ใช่ไอซีนนั้นเลยซีนที่เราชมกันอ่ะ
ใช่
จริง
สวยทุกคนจัดแสงเสริมอะไรสวยหมด
เหมือนแชวอนอยู่LE SSERAFIM มากี่ปีแล้วว่าโดนตัดผมสั้นตลอดเลยอะ
เออผมยาวแล้ว
แล้วเหมือน ใช่คิดถึงชีตอนผมยาว
คือในส่วนของเพลงว่ามากกว่าความติดหูคือมันเมโลดี้มันเพราะไปในตัวของมันอยู่แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าแบบ
อืมอืมอืม
เพราะอ่ะ
อืม
สงสัยจะเข้า
ซึ่งในส่วนของ MV จบไป ละ
อืม
performance น่าจะเลิศๆอยู่นะ
จริง คือมันเป็นข้อดีของการที่เราดูช้า
ใช
เนี่ยคืออยากรู้ว่าเขาจะเล่าเรื่องยังไงมากกว่า
่
ใช่ อยากดูออกแบบโชว์ อ่ะ ไปดูกัน 3 2 1
รักอึนแชร์จัง
ใครผมทองอ่ะ
คาสหา
คาสึฮะไงฉันก็เลยงงไง
สวยมาก
เหมือนครั้งแรกด้วยป้าที่ทำผมบลอนด์
จริง ฝรั่งว่ะ
เออหลังจากนี้จะกลายเป็นฝรั่งตลอดหรือเปล่า
อ้าวผมสั้นอ่ะ
Wolf cut และ wolf cut โอ้ยน่าใส่ชุดนอนปะ
แล้วชุดแบบรุงรังมาก
จริง
กูเดือกราย เว้ย
คุณเจนนิเฟอร์เหรอ
แล้วให้ไปร้องตรงนั้นอ่ะคนร้องอ่ะ
เออ มาแล้วค่ะ
อย่าเพิ่งวีน
pre-hook เลิศ
อุ้ย คีย์สวยมาก
เฮ้ยแต่ท่าไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ
ถ้าไม่เคยยากเต้นไม่เคยได้
ถ้าไม่ยากเต้นไม่เคยได้จริง พวกเราอ่ะ แต่ชีร้องกัน
เมืองมันเป็นคอนเซปต์ชุดนอนปะ มันดูลูกไม้ดูแบบเราค่อยเอาหนังมาโปะ
อืม
เฮ้ยอันนี้ดี
ผมบอลละเลิศมากคาซึฮากู เออ
หัวเราะอะไรคะ
โอ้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  pattern สวย
มึงกุยกรายมาก
อุ้ย
โปเยโปโลเยมาก
มึงชุดมันลุงลังไปปะวะ
นั่นดิ
คาซึฮะบอกกูสบายค่ะกูลุงลังข้างล่าง
แต่เวลาแบบแต่เวลาแขนเสื้อมันยาวๆเวลาเต้นนะมันแบบมันเลิศอยู่นะเธอ
หายใจดังมาก
เนี่ยดูดิ
แล้วยายเจนนิเฟอร์จะแหกขา ไปเกือบ90แล้ว
อันเนี้ยสวยอ่ะ ทำยังไงแกะมาแกะหน่อยเพราะงงมือช่วยด้วย
แต่ซากุระตอนนี้ได้แค่สองอันอยู่
นั่งนับไปด้วยว่ะ
ไม่รู้จะมาอีกทีไหม
เออ กู ad-lib ให้เลย
เชื่อแล้วครับว่าร้อน หมดแล้วปะท่อนรองอ่ะไม่มีแล้วนะ
หมดละ2 นาทีกว่า
เปิดที่คาสฮะจบที่คาสอุ้ยท่าเมื่อกี้สวยมากหมุนสวยมาก
สั่ง
เออจบแล้ว
ปัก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 เก็บเมื่อกี้สวย
อ๋อตอนจบในไลฟ์เขาหันมาข้างหน้าอย่างนี้ค่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
เออ
เพราะมันต้องมองกล้องเนาะ
มองกล้องนิดนึง
อ่ะ
จะอยู่อย่างนี้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่
น่าอัว
อย่างนี้วะเปิ้งอย่างนี้
อ๋อ
เออ หันมาทั้งตัวดิ
หันออกแล้วแบบทั้งตัว
เออมึงหันมาอย่างนี้มึงจะยังไง
เหมือนอะไรนะเหมือนสาบภูษา
สามสี่
ดูจบไปแล้วค่ะกับ performance
ถ้าสวยจบ
มันมีความแบบนาฏศิลป์โนเนะอะไรอธิบายไม่ถูกเข้าใจว่ามันมีความระบำระบำอ่ะ
เออ
คือตอนแรกอะที่เห็นท่อนฮุกที่เป็นท่าแหกอะแล้วก็เอ๊ะเหมือนไม่ค่อยเข้า
อืม
แต่พอเต้นเต้นไปเรื่อยๆแล้วมันมีความ ชุดนี้ต้องชุดนี้ด้วยนะเพราะชุดนี้มันเป็นผ้ามันเป็นอะไรซะเยอะอะ
ส่งความกรุยกราย
นางกลอย
ใช่มันเลยดูโปเยโปเยมันดูแบบระบำผ้านาฏศิลป์นิดนึงแต่สวย
เออ แล้วที่ชอบที่แบบสองสามเพลงแรกมันจะมีความแบบ
ปามปะปะปะปึงปึงปึงปะปะ
เออ เออ
cliché ปะฉันไม่กลัวเธอต้องแข็งแรงแต่นี่คือไม่มีเลยคืออ่อนช้อยไป
เออ แข็งแรง
อ่อนชอยแหละ
เลยแล้วหมุนเหมือนอะไรคือสวย
หุ่นสวยต้องชมเพราะว่ายายคาสนาเขามีพื้นฐาน
เออ
เออใช่นางคอนางแข็งแรง
บัลเล่สปอตหน้า ใช่
จริง
ทีนี้พอฟังแล้วสองเราชอบเมโลดี้เมโลดี้สวย
จริง
อืม
เมโลดี้เพราะเหมือนท่อนฮุกที่แชวอนขึ้นอีกรอบหนึ่งมั้งปึ้งตื้อดื้อดื้อ
โอ้ชอบชอบชอบ vocal หลาย
สวยมาก
เออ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 
ช่วงเลยอะ
เออเออสวย
pre-hook หรือท่อนที่เหมือนเป็น ad-lib ตอนใกล้ๆ
แอลลิบ
hook จะจบอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเหมือนเสียงฮัมฮัมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แล้วตอนยายเจนนิเฟอร์รีบอ่ะ I'm burning ค่ะ
อืม ด้วย
ลองได้แล้วแล้วเหมือนมาก
โอ้โห
โอ้โห
main vocal ของ
ให้กูโดนด่าอีกแล้วก็ประมาณนี้
จบละ HOT ในที่สุด
ถือว่าสาแก่ใจนะเธอเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นเพลงแบบฟังง่ายๆไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วมันแบบเพราะด้วยตัวมันอะค่อนข้างชอบ
เออ อืม
สงสัยจะ <laughs> ไม่บอกหรอก
สำหรับใครก็ตามที่แวะมาดูจองซิสเป็นครั้งแรกอย่าลืมกด Subscribe นะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ สามารถแวะพูดคุยไปดูคลิปเก่าๆของเราได้
ถ้ามีการพูดถึงอะไรใน Twitter อย่าลืมใส่
ใส่แฮชแท็กจอง
#
จอเวน
เวนซิ
จองเวนซิส
ซิส
ส
เราด้วยแล้วอย่าลืมกดติดตาม TikTok ช่องจองซิส Channel ด้วยนะ
ใช่จ้า
ถูกต้อง
มาเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
อัน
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 ยอง
ยอง
ยอง